วันนี้วันจันทร์ที่ 11 มีนาคม 67 นะครับ เมื่อวานนี้ทนายได้ ทำคลิปเกี่ยวกับการครอบครองปรปักษ์ เพื่อชี้แจงให้ ประชาชน ได้ทราบ นะฮะเพื่อจะได้เข้าใจ เพราะฉะนั้นการครอบครองปรปักษ์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของอาชญากรหรือเป็นเรื่องของคนที่จะไปฉ้อโกงเขา มันเป็นเรื่องของความประมาท แล้วก็ปล่อยปละละเลย ของเจ้าของที่ดินด้วย ดังนั้นนี่นะครับ กฎหมายเนี่ยเขาก็รู้ นะครับว่าบางครั้งเจ้าของที่ดินเนี่ย ซื้อแล้วก็หายไปหนีไปหลบหนีไปไม่ทำประโยชน์ไม่ดูแลไม่สนใจ เพราะฉะนั้นก็เปิดโอกาสให้บุคคลอื่นที่เขาเห็น เขาเข้ามาครอบครองทำประโยชน์ต่อแล้วก็ได้กรรมสิทธิ์ไปในการครอบครองปรปักษ์ อันนี้ก็ ในยุคที่กฎหมายเขาร่างมาเนี่ยมันก็นานมากแล้วนะครับซึ่ง สมัยก่อนเนี่ย ที่ดินมันไม่มีราคา เพราะฉะนั้นเนี่ยการทิ้งร้างที่ดินเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ นะครับแต่ตอนนี้ที่ดินมันเป็นทองคำ เพราะฉะนั้น ความรู้สึกของประชาชน หรือสังคมรุ่นใหม่เนี่ย ก็จะมองการไปครอบครองปรปักษ์ว่า เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องแต่จริงๆไม่ใช่ครับ เพราะกฎหมายก็คือกฎหมายเพียงแต่ว่ากฎหมายอาจจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้ทันยุคสมัยนี้แค่นั้นเอง แต่ในยุคสมัยนี้เจ้าของที่ดินเขาก็ไม่ทำแบบนั้นแล้วครับที่ว่าทิ้งร้างแล้วหายไป มันมีเยอะนะครับบางทีก็ตายไป ในกรุงเทพเนี่ยหลายหลังเลยนะครับหนีหนี้ไปแล้วก็ สมัยก่อนที่เขาไม่ได้มีระบบจำนองแบงค์นะครับ เดี๋ยวนี้หนีไปแบงค์โดยมากก็แบงค์เขาเป็นเจ้าของ ดังนั้นนี่นะครับ ก็ ทนายก็เลยมีความจำเป็นที่ต้องมาทำคลิป ชี้แจงให้กับ ประชาชนส่วนใหญ่เขาเข้าใจ นะครับจะได้ไม่มีการ ใช้สื่อ ในการมาซ้ำเติมหรือทำลาย กันนะครับ แต่ถ้าว่าคนที่ไม่รู้ไปทำลายไปพูด ก็ยังไม่เป็นไรแต่ถ้าคนรู้กฎหมายแล้ว ไม่ได้อธิบายข้อกฎหมายแล้วก็ใช้กระแสสังคมอันนี้ก็อาจจะ เป็นภาพที่ไม่ค่อยดีนัก วันนี้เนี่ยนะครับนอกจากการครอบครองปรปักษ์ของเอกชนแล้ว ที่มีสิทธิ์ที่จะ ไปครอบครองที่ของใครก็ได้แต่ก็ ต้องเสี่ยงนะครับ มีโอกาสติดคุกถึง99%เลย แต่โอกาสที่จะหลุดมาสัก 1 หรือ 2% ก็อันแล้วแต่ว่าดวง แต่จริงๆแล้วนี่นะครับกฎหมายเลยนะครับกฎหมายและยังใช้บังคับอยู่นะครับ การทิ้งร้างที่ดินที่ไม่ทำประโยชน์10 ปีเนี่ย ปกติแล้วมันต้องยึดคืนหลวงนะครับ แล้วมันเป็นประกาศ ของคณะปฏิวัติสมัย 2500 เศษๆเนี่ยทนายก็จำปีไม่ได้ แต่ว่าทุกวันนี้มันก็ยังเป็นกฎหมายและใช้อยู่ในประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 6 นะครับอันนี้คือ ตำรากฎหมายที่ดินและป่าไม้นะครับ ประมาณกฎหมายที่ดินและป่าไม้ ซึ่ง ฉบับนี้ ทนายก็ ซื้อมาเมื่อปี 2562 นะครับ กฎหมายคงยังไม่มีการแก้ ยังไม่มีการแก้แน่นอน แล้วก็ทนายก็ไปดูกฎหมาย ที่ดิน นะครับ ก็ยังเล่มนี้ซื้อมาปี โอ้ตอนนี้ซื้อมาตั้งปี 50 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแล้ว กฎหมายก็ยังไม่มีการแก้ในมาตรานี้แน่นอน คือ มาตรา 6 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินนะครับ บัญญัติไว้นะครับชัดเจนเลยครับ ตามมาตรา 6 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินบัญญัติว่านะครับบัญญัติอย่างนี้เลยนะครับ นับแต่วันที่ประกาศของคณะปฏิวัติฉบับนี้ใช้บังคับ ตอนนั้นใช้เป็น คำสั่งของคณะปฏิวัติมาแก้กฎหมายนะครับ บุคคลใดมีสิทธิ์ในที่ดินตามโฉนดที่ดิน หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ หากบุคคลนั้นทอดทิ้ง ไม่ทำประโยชน์ในที่ดิน ให้เป็นที่ดินให้เป็นที่รกร้างว่างเปล่า นะครับ เกินกำหนดเวลาดังต่อไปนี้ นะครับก็คือ บุคคลใดเนี่ยครับที่มีสิทธิ์ในที่ดิน ตามโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ หนังสือรับรองการทำประโยชน์ก็เช่นน3 น3ก ส่วนโฉนดที่ดินทุกท่านก็รู้แล้วคืออะไรนะครับ หากบุคคลนั้นนะครับ หากบุคคลนั้นเนี่ย ทอดทิ้ง ไม่ทำประโยชน์นะครับหมายถึงว่าทอดทิ้งไม่ทำประโยชน์ ในที่ดิน คุณทอดทิ้งไม่ทำประโยชน์ในที่ดินให้เป็นที่รกร้างว่างเปล่าหมายว่าปล่อยให้เป็นที่รกร้างว่างเปล่า เกินกำหนดเวลาดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง สำหรับที่ดินที่มีโฉนด ที่ดินเกิน10ปีติดต่อกันนะครับสำหรับที่ดินที่มีโฉนดที่ดินเกิน10ปีติดต่อกันอันนี้10ปีติดต่อกันที่มีโฉนด นะครับสำหรับที่ดินที่มีหนังสือรับรองการทำประโยชน์เกิน5ปีติดต่อกันแต่ถ้าว่าน3กหรือน3เนี่ย ก็คือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ถ้าเกิน5ปีติดต่อกัน นะครับกฎหมายก็เขียนเลยนะครับให้ถือว่าสละสิทธิ์ในที่ดิน เฉพาะส่วนที่ทอดทิ้งไม่ทำประโยชน์ หรือปล่อยให้เป็นที่รกร้างว่างเปล่า นะครับหมายถึงว่าถ้าทำบางส่วนทิ้งบางส่วน ส่วนที่ทิ้ง ก็มีโอกาสกลับคืนเป็นของรัฐแต่ถ้าว่าทิ้งไปทั้งหมดเลยไม่เคยทำอะไรเลยนะครับให้ ทอดทิ้งให้เป็นที่รกร้างว่างเปล่าไม่เคยทำประโยชน์ไม่เคยมาปลูกต้นไม้ไม่เคยมา พรวนดินถางหญ้า ไม่เคยมาทำอะไรเลยก็ซื้อแล้วก็ทิ้งเลยนะครับจนกลายเป็นที่รกร้างว่างเปล่า ถ้าเป็น ที่ดินมีโฉนด เกิน10ปีติดต่อกันต้องเกิน10ปีติดต่อกันนะทำหยุดหยุดไม่เป็นไร นะครับ 8-9 ปีแล้วก็มาทำก็ไม่เป็นไรแต่ทิ้งตลอดกันไปเลย10ปีสำหรับน3กก็คือ5ปีนะครับ แต่ว่า เมื่อมันเข้าข้อกฎหมายลักษณะนี้นะครับ การที่จะตกมาเป็นที่ดินของรัฐอีกทีเนี่ยมันก็ไม่ง่าย มันก็ต้องมี เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาข้องเกี่ยวนะครับ โดยกฎหมายบัญญัติต่อไปเลยนะครับเมื่ออธิบดีได้ยื่นคำร้องต่อศาล และศาลได้สั่งเพิกถอนหนังสือแสดงสิทธิในที่ดินดังกล่าว ให้ที่ดินตกเป็นของรัฐเพื่อดำเนินการตามประมวลกฎหมาย นี้ต่อไป เห็นไหมมันมีเงื่อนไขครับ ถ้า ทิ้งร้างไปไม่ทำประโยชน์ไม่ได้เคยครอบครองต่อเนื่องติดต่อ10 ปี ถ้า ความมันไปทราบถึงอธิบดีกรมที่ดินอธิบดีกรมที่ดินก็ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาล และให้ศาลสั่งเพิกถอนโฉนดหรือหนังสือรับรองประโยชน์หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์มันมีกฎหมายฉบับนี้แต่ภาคปฏิบัตินี่นะครับมันก็ไม่ง่ายเพราะที่ดินในประเทศไทยนี่มันเป็นนับไม่ถูกนะอธิบดีกรมที่ดินที่ไหน คงไม่มีเวลาไปตรวจนะครับ แล้วก็ จะตรวจได้ก็ต้องเมื่อมีการรายงานมา ซึ่งมันก็ไม่ง่ายนะครับ ดังนั้นนี่นะครับกฎหมายที่ รวมๆกันแล้วกันนะครับกฎหมายที่ทอดทิ้งที่ดินเกิน10ปีนะครับสำหรับโฉนดที่ดินนะครับ ก็ยังมีกฎหมายให้กลับมาเป็นของรัฐได้ นะครับอย่าว่าแต่ครอบครองปรปักษ์ที่ทนายเอามาพูดกฎหมายฉบับนี้นะครับตามมาตรา6ประมวลกฎหมายที่ดินนะครับ เพื่อให้เห็นว่าการครอบครองปรปักษ์นั้นมันเป็นเครื่องเบสิกเป็นพื้นฐานของประชาชน สมัยก่อนนี้โอ้บ้านนอกนี่นะครับท้องไร่ท้องนาบางที เจ้าของซื้อไว้แล้วก็หายไปเลยจากคนต่างถิ่นมาซื้อไว้เพราะฉะนั้นชาวบ้านเขามาอยู่เขาก็เห็นที่รกร้างว่างเปล่า เขาก็เข้าไปครอบครองทำประโยชน์ นะครับอาจจะไปปลูกบ้านปลูกกระต๊อบทำสวนทำไร่ทำอะไรก็แล้วแต่สภาพของท้องถิ่น จนผ่านมาเป็นเวลา 10-20 ปีเยอะแยะเลยครับ เขาอยากจะได้กรรมสิทธิ์ก็มาปรึกษานักกฎหมายนักกฎหมายก็บอกพาไปยื่นคำร้องต่อศาลศาลไต่สวนแล้วส่งสำเนาคำร้องให้กับเจ้าของโฉนดเดิมแล้วซึ่งไม่รู้หายสาบสูญไปหน่อยแล้วสมัยก่อนมันยังไม่มีระบบหมายเลขบัตรประชาชนอย่างนี้นะครับสมัย ก่อนที่โบราณเลยนะครับ แล้วการตามนี่มันไม่ง่าย แต่สมัยนี้มันตามง่ายนะครับมันคนละยุคเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีการครอบครองปรปักษ์กัน เยอะแยะเลยนะครับเยอะแยะเลย แล้วก็ยังมีกฎหมายซึ่ง ประกาศ ฉบับคณะปฏิวัติที่เอามาใช้เป็นกฎหมายในกฎหมายที่ดิน เท่าที่ทนายจำได้ก็น่าจะพ.ศ.ไม่เกิน 2520 นะครับแสดงว่าในช่วงก่อน 2520 เนี่ย การทอดทิ้งที่ดินนี่ก็ยังมีเยอะ ก็ยังมีเยอะ เพราะฉะนั้นคณะปฏิวัติเนี่ยท่านมองออกแล้วว่าไอ้พวกที่ทอดทิ้งเนี่ยสมควรจะยึดกลับมาเป็นที่หลวงไม่ใช่เอาเงินไปซื้อทิ้งซื้อทิ้งทิ้ง แต่เมื่อกฎหมายมี แต่ภาคปฏิบัติในเรื่องที่จะกลับคืนมาเป็นของรัฐตามประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ย มันยาก ทนายพูดเลยมันยากเพราะว่าต้องทอดทิ้งแบบต่อเนื่องไปถึง10 ปีไม่เคยไปทำอะไรเลย แล้วการจะไปพิสูจน์นะว่าราษฎรเนี่ยเขาทอดทิ้งต่อเนื่อง10 ปีโดยรัฐเนี่ย โอ้โหมันยิ่งยากใหญ่ แต่ถ้าว่าข้างๆที่ดินข้างๆคนที่อยู่ข้างๆคนที่อยู่ในตำบลนั้นหมู่บ้านนั้นเนี่ยเขารู้ นะครับเขารู้เขาเห็นเพราะนั้น เขามีโอกาสที่จะไปยื่นคำร้องอธิบายให้ศาลฟังชัดเจนมากกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งอธิบดี กรมที่ดินเนี่ย ท่านจะไปรู้อะไรนอกจาก รายงานมาจากส่วนต่างๆทั้งประเทศถ้าเอาโฉนดทั้งประเทศมารวมกันเนี่ย ไม่รู้ว่ากี่สิบล้านฉบับ แล้วมันจะไปตรวจสอบอะไรว่าแปลงไหนเป็นยังไงซึ่งโอกาสภาคปฏิบัติกฎหมายฉบับนี้ มันไม่มีมันใช้ไม่ได้ในเวลานี้มันใช้ไม่ได้แต่เมื่อย้อนกลับไปนะครับ มันก็อาจจะเป็นไปได้แต่เท่าที่ทนายติดตามคดีมานะครับ มาตรา 6เนี่ย อธิบดียังไม่เคยเลยครับยังไม่เคยใช้กฎหมายฉบับนี้เท่าที่รู้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ กฎหมายเนี่ยก็คือกฎหมายเพราะฉะนั้นทนายก็เลยเอามาให้เห็นว่า อย่าว่าแต่การครอบครองปรปักษ์เลยนะครับ ถ้าคุณทิ้งร้างเกิน10 ปี ที่ดินก็อาจจะตกเป็นของรัฐได้ เพราะว่ามีบัญญัติไว้ในกฎหมาย เพื่อให้ทุกคนเข้าใจเลยนะครับการครอบครองปรปักษ์เนี่ยสมัยก่อนนี่มันเยอะ แต่สมัยนี้อาจจะน้อยลงก็แค่นั้นเองแต่กฎหมายก็คือกฎหมายนะครับโอเคครับจากทนายนิทัศน์ประเสริฐนิติกุลขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ